สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TickeyPiggy Channel นะคะ วันนี้ทิกจะพาทุกคนไปกิน KFC <laughs> เราจะไปดูกันว่า KFC ที่สวีเดนมันจะแตกต่างจากไทยหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกันเลยค่ะ นี่คือครั้งแรกที่ทิกมา KFC ในสวีเดนนะคะ เพื่อนนำทางมา
สวัสดีค่ะ
อยู่ไกลมาก ซึ่ง หิวข้าวมากเช่นกัน
อยากกินต้องมาต้องอดทน
โชว์ซิว่าไกลขนาดไหนที่เราอยู่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
อยู่
นู่นค่ะ
นู่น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 เห็นเปล่า นู่นโอ้ยในกล้องคือยังไม่เห็นเลยอะ
โอ้โหแล้วก็ไกลมากอะ
ไกลมากคือมันไกลมาก ไม่คือนั่งรถจาก กุมัชพรมาถึงที่ ชื่อสถานีอะไรนะ คาลอะไรสักอย่าง
เอ่อคา
<laughs> คาล
คอลบูดาแวเกนค่ะ
โอเค
เอาเป็นว่านั่งสายโซน่ามานั่งเลยอ้อวิ่งไปอีก3ป้ายถึงค่ะ
คือด้วยตัวแค่นี้
ใช่
ใช่
ก็จะใช้เวลาประมาณ
นั่งรถอะประมาณ30นาทีอะ
30 นาทีเดินอีก 10 นาที
เดินก็แล้วแต่ความไวอะถ้าเดินไวก็แป๊บเดียวแต่ถ้าแบบเดินชิวๆแบบนี้ก็ แล้วแต่จังหวะคนเดินแล้วกันค่ะแต่มันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น
มึงก็ต่ำๆก็10
แต่ถ้ามีความหิวอะมันจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างไกล
นาที 10 นาที เฮ้ยมันหิวตอนนี้พอโหย
ใกล้ถึงแล้วอันนี้สุนทรียานี่
โอ้ย อะไรนะสุนทรียะวลา
สุนทรี ใช้คำศัพท์ aesthetic ค่ะ Everything is so aesthetic here ค่ะ In Stockholm
เราจะไปทางไหนได้
นี่ก็เดินตรงไปเลยนะ
โอเค ทุกคนใกล้ถึงความจริงแล้ว
ได้ไหมได้ยินไหม เห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยังนู่นอ่ะเห็นสีแดงๆแล้วนั่นแหละ KFC โอ้โหเดินไกลมาก
พัน KFC ต้อนรับแล้ว
อะไรนะ
ลุงเขาเรียกว่าอะไรนะทหารลุงพัน
ผู้พัน
นายพันนายพล KFC เราละ อย่าโบลลี่
โซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเซ็นทรัลต่างๆ
เป็นทั้งหมดเลยค่ะเป็น
เซ็นทรัล
ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าบรมมาบล็อก
เซ็นเตอร์ อะไรนะคะ
บรมมาบล็อก เดียร่ากัน
อ๋อเดี๋ยวล่ะ
ก็แล้วแต่
เข้ามาก็จะเป็น
เอาเดียร่าเนาะ
yes
เขากดที่เดียร่านะคะเดียร่าแปลว่าแชร์
เป็นอย่างนี้ อ๋อเดียล่า
แล้วกดเข้าไป มันก็จะมีให้เลือกค่ะอย่างเช่นอันนี้เป็น small crispy strips bucket ค่ะ ก็จะเป็น crispy strips ก็คือน่าจะเป็นไก่ที่แบบไม่มีกระดูกมันจะ crispy crispy ค่ะ
อ๋อมีแบบ small medium อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ใช้มี small medium อันนี้สำหรับ2คนนี่สำหรับ4คน อันนี้สำหรับ2 คน
เราต้องแบบสำหรับ10 คน
อันนั้นพักก่อนค่ะ
ประมาณกี่คนคะ10 คน
อะไรก็ได้เพื่อนตอนนี้หิวมาก ได้มาแล้วทุกคนคือกลิ่นแบบ
ไก่ KFC อ่ะ
KFC Thailand เลยอะ น้อง คิดถึงไทยเลย
กินนะ
<laughs> ทั้งที่ไม่ใช่กำเนิดมาจากไทย
คิดถึงกลิ่นเดิมๆที่เคยชินตอนเด็กๆคือถ้าเด็กๆอ่ะทุกคนต้องกิน
ใช่
KFC นะ
เออจริง
โฆษณามาในทุกวันนะในโทรทัศน์อ่ะ
อร่อยไหม
เฟรนช์ฟรายคือ KFC อ่ะ
KFC ไทยเลยอ่ะ
จริง
ไก่ป๊อปไก่ป๊อปที่น้องน่ารักนะ
ถ้าไม่เข้าไปของไทยจะใหญ่กว่านี้
อืม
แต่ก็รสชาติคล้ายกัน
อืม
เหมือนเลยมั้ย
ได้กิน KFC แล้ว อยู่มา6 ปี ไม่เคยกิน มันเพิ่งเปิดเมื่อตอนช่วงไหนอะ อ้าวเพิ่งเปิดไม่นานไม่ใช่เหรอตอนที่เรายังไม่อยู่
เป็นปี
สองปียัง2-3
เอ้ยตอนที่
ปียัง
ถึงประมาณ
ประมาณนั้นอะ2-3 ปีนี้ที่ผ่านมา
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีแบบต่างจังหวัดไม่มีนะ Stockholm อืมอร่อย
ไก่นี้อร่อยมากทุกคน ไก่ไร้กระดูกไก่ไม่มีกระดูก boneless สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะวันนี้สอนคำว่า boneless แปลว่าไม่มีกระดูกค่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีซอสแบบอันนี้เนาะซอสพริกเหมือนไทยอ่ะมีแต่ ketchup นะคะ แต่ว่า
อันเนี้ยเหมือนสุดละมั้ง
<laughs> เราถือซอสมา
เนี่ยเหมือนสุดละ
ไม่เหมือนมันต้องแบบอย่างนั้นสีส้มอ่ะ ของอีก้า
อ๋อเออเอาจำได้ละจำได้ละ
เออขอชิมอันนี้ก่อน
อันนี้ขนาดเผ็ดแล้วนะก็ยังมีความหวานๆเปรี้ยวๆ
เนี่ย อันนี้เป็นซอสกระเทียมมายองเนสชิมก่อนมันจะเป็นยังไง เคยกินแต่แบบซอสอะไรนะครีม กระเทียมอะ ครีมหัวหอมอะไรอะ something
Sour cream
เออ sour cream อืมอร่อย
แบบ
อร่อยอันนี้อร่อย
ไม่มีใครคุยกันแล้วค่ะ
อร่อย
ฟ้าคิดว่าไงบ้างคะ โอเคอยู่ไหม
มีใครล้างมือยังคำถามเดียว
เยี่ยมมาก
ไม่แฟร์ค่ะ
ไม่แคร์โลกแล้ว
แต่ไก่ป๊อปนี่นะ เยอะมากฮัลโหลดูดิ เยอะมากเต็มกล่องเนี้ย
ในราคา45 โครน
โอ้ยแต่ก็คิดเงินไทยก็หลายบาทอยู่นะ
อืม
ทั้งหมดที่จ่ายไปก็
900 บาท
325ก็ประมาณ1,100ได้อย่างที่เห็นไปนะคะ <laughs>
คอมเมนต์มา นี่กินกันเป็นพันเลยเหรอคะ
คุณหน่อยลองชิมไก่ดูดิอันนี้วิน้องคิดถึงไก่อันนั้นอะวิงแซบอะ วิงแซบนั่นคือที่สุดหรอปะ อืม อืมอร่อยนะมึง ไอ้เป็นไก่กรอบแบบไก่เผ็ด มีความซีดอยู่นะ
นิดเดียวมากๆคือถ้าคนกินเผ็ดแล้วหวังให้มันเผ็ดอ่ะอาจจะผิดหวังนะทุกคนมันเป็นเผ็ดแบบที่ว่าเผ็ด
อืม
standard เผ็ดแบบ
อืม
ให้มีความแค่รู้สึกว่าเผ็ดอ่ะแต่ไม่ใช่ความเผ็ดจริง
ใช่ อยากกินวิงแซบที่ไทยเลย
ๆโอ้ ผงแบบผงเคลือบไก่ทีนึงอ่ะ
ที่สุด อีนี่เป็นคนที่แทะกระดูกแบบเรียบมากเว้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไม่คือถ้าคนออกกูก็จะบอกว่าถ้าคนที่เคยดัดฟันมาก่อนจะเป็นอย่างนี้
ที่เรามาก่อน
เนี่ยคือตัวอย่างไม่ดีของคนดัดฟันนะทุกคนเพราะแค่กระดูกหมอฟันตีเลยนะ
นี่คือ
ถ้าหมอฟัน
ก็เหล็กหลุดมาหลายรอบแล้วค่ะแม้กระทั่งรีเทนเนอร์ก็พังมาแล้ว
พอแทะกระดูกนะเราได้เป็นอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรืออะไรก็คือไม่แทะเลย
แอปเปิลแทนไม่ได้ติดเหล็ก
โอ้ยยากไปนอนนั้นอะ
แทะกระแดกแทะกระแดก <laughs> แทะกระดูกไม่เกลี้ยง กูก็แทะกระดูกไม่เกลี้ยงไง ไม่ได้อะมึง feel ไม่ได้
กินไม่หมดเขาเรียกว่าเหลือมันเหลือไงไม่ได้
อร่อย ตอนสมัยยังไม่มี KFC อ่ะเราก็ไปกินอะไรนะ Happy Chicken ใช่ไหม
นี่เราเล่น
เหมือนอันนี้เลย เหมือน KFC เลยแต่ว่า กลิ่นไม่ได้ในแบบในสไตล์ KFC นะ แต่แบบ ความไก่ของเขาอะได้ แต่ตอนนี้ร้านปิดไปแล้วจ้า
เออ
ใช่ไหมแต่ว่ามันมีอีกสาขาไงไม่ใช่หรอ
เจ๊งหมดแล้วบวมหมด
อ้าวกำถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะฮะ น่าจะได้ยินเสียงเด็กร้องแหละ
ได้กินข้าวมาหรือยังคะเนี่ยนี่คือมื้อแรกปะคะ
มื้อแรกค่ะ ในตอนเอ้ยในเวลากี่โมง6 โมงปะ
6 โมงแล้วแหละ
อุ้ย6:20
น่าจะเริ่มกินตอน6 โมงพอดีเออนั่นแหละ
มีอะไรแบบแนะนำอีกปะใน KFC
ของหวาน
อืม
แนะนำของหวาน
หมายถึงไก่
ไก่เหรอ
แนะนำของหวาน
อาจจะเป็นเพราะความหลากหลายของไก่ในประเทศไทยมันเยอะกว่า แบบว่า
เออข้าวยำไก่แซ่บข้าวยำไก่ซีด
อืม
ไก่เขียวหวานอะไรน่ะ แล้วก็
แต่อยู่เนี่ยมันก็จะ basic ก็จะมีไก่มีกระดูกไก่สะโพก วิงวิงแซบไม่ใช่วิงแซบ wing อ่ะ wing ครับ wing เขาเรียกว่าอะไรปีกไก่ปีกไก่ทอด แล้วก็จะเป็นไก่ สูตรต้นตำรับเขาจะเขียนอย่างเงี้ยมันจะชื่อว่า original recipe
ไก่ป๊อปใด
ไก่ป๊อป ก็คือจะเป็น basic ทั่วไปคือประเทศไทยก็มีของ basic ทุกอย่างแหละแล้วก็มีแบบ extra เพิ่มเติมก็คือไก่แบบสูตรไทยแลนด์ ซึ่งที่นี่ไม่มีเนาะ
ๆอืม อยากกินข้าวยำไก่แซ่บ
ก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยนะ ที่มีความหลากหลายทางอาหารมากอะ แบบมีคั่วกลิ้งอะไรอะเห็นพักหนึ่งอะ
มีด้วยเหรอ
แบบทำคั่วกลิ้งมี ใช่ปะใช่เดี๋ยวแบบที่เขาทำเป็นแบบคล้ายๆ
ไม่รู้
ทำออกมาแบบสู้ จะว่าสู้ก็ไม่ได้ทำมาพร้อมๆกันกับข้าวยำอะที่แบบมันจะมีคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งอะไรนั่นน่ะพักหนึ่ง
อืม
จำไม่ได้หรอ น่ะ
น่าจะไม่ได้กินนานแล้วแหละปัญหาใหญ่
เออมันนานมาก
น้ำตกหรือเปล่า
นะ
น้ำตกหรือเปล่า
น้ำตกอะไรคั่วกลิ้ง
อ้าวเหรอ
อืม
ไม่รู้อะไม่เคยได้ยิน
สรุปเขาบอกพี่นะแมคโดนัลล์
<laughs> หนึ่งโป๊ะหนึ่ง
หนึ่งโอ้ยไม่ได้กินนานแล้วอย่าว่างาน
นี่คือตัวอย่างที่ดีเห็นไหม
น่ากลัวมาก
เออ
ไม่เหล็กไง
น่ากลัวมากอะทุกคน
ไม่ ไม่ ไม่คือเราเป็นแบบ สายแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
ไม่แล้วเธอ
นี่คือหมดแล้ว
น่าเกลียดมากเธอกระดูกที่เหลือ
เค้ก
<laughs> เอาเลียวไง
ทุกคนคือเพื่อนไม่เป็นไรหรอกโชว์ได้
เขาก็จะมีหลายประเภทที่แบบในการแทะกระดูก เราก็จะเป็นประเภทที่แบบ
คือเขาจะกินปุ๊บอะคือเราจะกินข้างๆไงเขากินปุ๊บแล้วคราวเนี้ยเขาหมุนมันอะ
เออ
ให้มันแบบเป็นทางเข้าแล้วเขาก็ทำเงี้ย
<laughs>
แล้วก็พลิกน่ะมันเลยหมดไงแต่เราจะกินแค่แบบ
อืม
เหมือนกินข้าวโพดอะเหมือนเรากินข้าวโพด
เออ เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ฟ้าจะเป็นจังหวะแบบ ดูดไอติมอะแล้ววูบเดียวแล้วหมด น่ะ
โอ๊ย มันต้องแทะต่อถึงแม้ว่าจะหมดแล้วก็ต้องแทะต่อมันบอกว่ามันคือแบบอะไรนะ signature ในการแทะกระดูก
อืม
น่าประทับใจนะคะ
อร่อย ไก่ป๊อปเยอะมาก
อิ่มแล้วค่ะ
หมดไปแล้วหนึ่งกล่อง
หนึ่งกระบะเรียบร้อย
มาแล้วจ้า ทั้งหมดกี่ชิ้น
15 บวก 8
23โอ้กินเร็วๆเนี่ย
23 ชิ้นแล้วก็ไก่ป๊อปหนึ่ง แล้วก็น้ำแก้วใหญ่
เอาก็เป็นฝ่าย
แล้วก็เฟรนช์ฟรายใหญ่
3 คน
โอ้โหทีกมึงก็เหลือเยอะเกิน
เหลือเยอะอะไรนี่หมดแล้วเนี่ย
ดูได้จวบหนึ่งนะนั่นน่ะ
นี่ไม่ได้
เออ
นี่
ออกกัน
<laughs>
ดูได้สักจวบหนึ่งอ่ะให้ฟ้าเห็นฟ้าด่าละครับแบบ ดูได้
เคยด่าแล้วเคยคิดว่าจะหยิบมาแทะต่อด้วย
มึงกูขอนไม่จวบหนึ่ง จวบอ่ะ สอนภาษาโคราชดีกว่าขี่กลุ่ม
ติดกุ้งไง ติดกุ้ง คนโคราชต้องเข้าใจ
แปลว่าขี่หลัง
เอ๊ะหรือว่าฉันเข้าใจคนเดียว
อะไร
พี่
อะไรคะพี่ไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจ
พี่หนูก็โคราชหนูไม่เห็นรู้เลยพี่พูดอะไร
ติดกุ้งคือขี่หลัง
5 minutes later.
ล่าสุดนางอืด <laughs> อิ่มมากเป็นไงคะ
อ๋อคะ
เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ ก็
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ดีค่ะอร่อยดีตอนนี้ก็เริ่มเลี่ยนคอนิดนึงแล้วค่ะแต่ก็เป็นปกติ กินของทอดของมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อิ่มค่ะอิ่ม แพนกล้องมาดูด้วยเช็คพุงนิดนึงรู้สึกพุงออก
แค่เพื่อนด้วย
แค่
อิ่มมาก ถามว่าคุ้มไหม เออ <laughs> ถ้าค่าเงินสวีเดนมันก็ปกติอ่ะใช่ไหมล่ะเออ
ก็ ใช้ได้ ทั้งหมดนี้ในราคาไม่ถึง400ใช่ปะก็โอเค่ค่ะ
ใช เพราะมันกินได้ทั้งหมด
กินได้ทั้ง 3 คน
อ่ะ 3-4 คนโดยประมาณ ซึ่งถือว่าคุ้ม
ตัดภาพด้วยค่ะ
ก็ตกคนละแบบ100อะไรอย่างเงี้ย
เออใช้ได้ค่ะ
เออ ใช่ คือราคาอาหารสวีเดนมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วอะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย